สวัสดีค่ะ ชาวราศีตุลขออภัยที่มาช้านะคะ มีช่วงที่แล้วนะคะ ก็มีหลายอย่างที่จะต้องจัดการเนาะแล้วก็ มีบางอย่างที่มันนอกเหนือ plan เข้ามานะคะ อย่างเช่นการที่มีแม่แมวนะคะ แม่แมวจรมาคลอดลูกเอาไว้นะคะ ใต้ฝ้าบ้านของแอนนะคะ เพราะฉะนั้นก็ ต้องเอาลงมาอนุบาลนะคะ ต้องมาป้อนนมมาดูแลนะคะ จนตอนนี้ก็รอดปลอดภัยดีแล้วนะคะทำวัคซีนกันได้แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นก็เลยไปเห่อลูกแมวอยู่พักหนึ่งนั่นเองนะคะ แต่ว่าตอนนี้กลับมาแล้วนะ แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งที่อยากจะเล่าให้ฟังนะคะ นั่นก็คือการที่แอนไป เตรียมแอค TikTok เอาไว้ เพราะว่ารู้สึกว่าถ้าวันไหนที่เราไม่ว่างนะคะ หรือว่าแอนแบบไม่ได้มาอัดคลิปอย่างเงี้ย แอนอยากจะมีที่อีกสักที่หนึ่งที่เป็นอะไรที่มันไม่ต้องเป็นทางการมาก หรือว่าไม่ได้เน้นแต่ดูดวงอย่างเดียว ให้เราได้ไปพูดคุยกันไปโต้ตอบกันได้ไปเจอกันอย่างเงี้ยค่ะ แล้วถ้าเมื่อไหร่ที่แอค TikTok เนี่ยครบ 1,000 คนนะแอนสามารถไลฟ์ได้ใช่ไหม เดี๋ยวเราก็จะมาไลฟ์เปิดไพ่ฟรีคนละ1คำถามกันอะไรแบบนี้ค่ะเนาะได้เข้าไป enjoy ด้วยกันอยู่ในนั้นนะคะ ซึ่งถ้าแพลตฟอร์มมันเรียบร้อยยังไงแล้วเดี๋ยวแอนจะแจ้งอีกทีนึงใน Facebook นะคะหรือว่าใน IG ของเพจเรานะคะของช่องเราเหมือนเดิมนะ ทีนี้กลับมาที่ดูดวงนะคะ กลับมาที่ดวงของเราชาวราศีตุลนะคะ เหมือนเดิมเลยนะคะ เราเริ่มกันที่ สถานะโสดก่อนนะคะ คนโสดก่อน มาดูกันภายในเดือนกันยายนเนี้ยนะคะ ความรักคนโสดชาวราศีตุลลัคนาตุลจะเป็นยังไงกันบ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะ ขอดูหน่อยค่ะ คนโสดชาวราศีตุลลัคนาตุลเป็นยังไงบ้างไม่ได้เจอกันมาพักใหญ่เลยนะคะ ขอดูหน่อยนะ โอ้อันนี้มา2ใบนะ8ไม้นะคะ The Tower นะคะอัศวินไม้ The Star นะคะ แล้วก็7เหรียญนะ คุณกำลังจะได้ข่าวบางอย่างที่เป็นข่าวที่ค่อนข้างจะช็อกหรือว่าเป็นข่าวที่ค่อนข้างจะ แบบไม่ทันได้เตรียมตัวนะคะ ไม่ทันได้เตรียมตัวเป็นข่าวของการเปลี่ยนแปลงบางอย่างนะคะ ในชีวิตที่คุณรู้สึกว่าเฮ้ยจริงเหรอแบบใช่เหรออะไรอย่างเงี้ยแต่ความรู้สึกของแอนอะมันไม่ใช่เรื่องไม่ดีนะมันเป็นเรื่องที่ดีเพียงแต่ว่าคุณไม่ได้คิดว่าจะเป็นคุณหรือไม่ได้คิดว่าจะเป็นเราหรือไม่ได้คิดว่าเราจะได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเดี๋ยวแอนขอดูหน่อยว่ามันจะเป็นเรื่องอะไร ขอดูหน่อยค่ะว่ามันจะเป็นเรื่องอะไรอะค่ะที่จะเข้ามา เอาอย่างนี้มันแบ่งเป็น2กรณีเนาะ กรณีแรกก็คือถ้าคนโสดนะคะ คนโสดคนไหนที่ คบกันคบแบบยังไม่มีแฟนอะแต่ว่ามีแต่คนคุยหรือว่าแบบ one night stand หรือ friend with benefit อะไรอย่างนั้นอะประมาณนั้นนะคะ มีแต่คนที่เราแบบโอเคแบบ ไม่ได้ผูกมัดกัน เพราะว่าฉันก็ยังอยากเป็นโสดอย่างเงี้ย ให้ระวังนิดนึง ระวังว่าเราอาจจะ ตั้งครรภ์โดยหรือว่าไปทำคนอื่นตั้งครรภ์โดยที่เราอ่ะไม่ได้ตั้งใจ ให้ระวังไว้ว่าจะเป็นตัวเราเองที่ท้องหรือเราไปทำคนอื่นที่คนอื่นท้องอ่ะนะคะ ถ้าเป็นคุณผู้ชายนะ ให้ระวังหรือถ้าคนที่เราคบด้วยอย่างเงี้ยค่ะ เขาอาจจะไปทำคนอื่นคุยคนที่เราคุยด้วยอย่างเงี้ยนะคะ เขาอาจจะแบบ อยู่ดีๆเขาก็มา say goodbye เราอะไรเงี้ยจีบเราอยู่ดีๆหายไปเพราะว่าต้องไปรับผิดชอบคนอื่นแบบนั้นอะนะคะ ให้ระวังความสัมพันธ์แบบนี้เพราะว่ามันเป็น The Empress นะตามมาด้วย7ดาบนะคะ ทีนี้ในอีกกรณีหนึ่งในความรู้สึกของแอนนะคะ ก็คือเรื่องที่จะแบบคุณไม่ทันตั้งตัวอีกเรื่องนึงเลยก็คือว่า มันอาจจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ ญาติผู้ใหญ่หรือคนที่คุณเคารพนับถือที่เป็นเพศหญิงอะค่ะ เป็นคุณแม่คุณป้าคุณย่าคุณยายหรือหัวหน้าที่เป็นผู้หญิงอย่างเงี้ยค่ะ เขาให้อะไรบางอย่างกับเรา โดยที่เมื่อก่อนอะ เขาอาจจะไม่ได้แสดงออกว่าเขารักหรือเขาเอ็นดูหรือเขาอยากจะให้หรือไม่มีลาดลาวมาก่อนอย่างเช่นอยู่ดีคุณแม่บอกว่าเดี๋ยวจะซื้อรถให้ใหม่เดี๋ยวจะซื้อคอนโดให้ใหม่หรืออยู่ดีหัวหน้าเดินมาบอกว่าฉันจะโปรโมทเธอฉันจะเลื่อนขั้นให้เธอหรือเธอจะได้ตกเบิกหรือเธอจะได้ไปทำอันนั้นอันนี้มอบหมายงานที่เธอคิดว่าเนี่ยฉันมองเธอมานานแล้วเธอเก่งมากเธอควรจะได้หรือครูอาจารย์อาจจะมาบอกว่าแบบเนี่ยฉันอยากจะให้เธอไปเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนหรืออะไรแบบนี้ประมาณนั้นมันเป็นเรื่องดีค่ะมันเป็นเรื่องดีในความรู้สึกของแอนมันไม่ใช่เรื่องแย่นะคะแต่ว่า สำหรับคุณมันอาจจะ มันไม่แน่ใจว่ามันดีสำหรับคุณหรือเปล่าสำหรับแอนอะทุกอย่างที่เกิดขึ้นมันดีเสมอแหละเพียงแต่ให้ระวังอย่างที่บอกว่าถ้ามันเป็นกรณีแรกถ้ามันเป็นเคสแรกก็ระวังนิดนึงนะคะระวังรู้ว่าเรารู้ไว้ก่อนเราก็จะได้ระวังตัวเนาะแล้วมีอะไรที่ไพ่อยากจะบอกอีกไหม อย่างที่บอกนะคะไพ่บอกว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ตามสิ่งใดเกิดขึ้นแล้วสิ่งนั้นดีเสมอค่ะไม่ต้องกลัวนะคะไม่ว่าจะเป็นกรณีไหนก็ตามขอให้คุณใช้สติแล้วก็ขอให้คุณเนี่ยบางทีเนี่ยอาจจะตกใจทำอะไรไม่ถูกเนาะแบบเฮ้ยเราไม่ทันได้เตรียมตัวมาก่อนเราจะทำได้หรือเปล่าเราจะโอเคหรือเปล่าเราจะรับไหวหรือเปล่าไพ่บอกว่าขอให้ใช้เหตุผลนะคะขอให้ใช้เหตุผลมากกว่าอารมณ์นะคะไม่ต้องกลัวทุกอย่างมันจะโอเค นะคะทุกอย่างมันจะผ่านไปได้ขอให้คุณนิ่งแล้วก็มองอะไรในแบบหลายๆมุมนะคะมองในมุมกลับไปกลับมาอย่ามองในมุมเดียวว่ามันจะเป็นความท้าทายใหม่มันจะเป็นสิ่งที่ มันอาจจะยากแต่ถ้าเขามอบหมายให้เราไปว่าเขาเชื่อว่าเราจะทำได้อะไรแบบเนี้ยให้มั่นใจในตัวเองนะคะแล้วก็ใช้เหตุผลให้มากกว่าอารมณ์นั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคนโสดชาวราศีตุลนะคะ ไม่ต้องกังวลสิ่งใดเกิดขึ้นแล้วสิ่งนั้นดีเสมอในเมื่อเรารู้ก่อนเราก็ป้องกันเราก็เตรียมตัวนะคะถ้ามันไม่เกิดขึ้นก็ถือว่าโอเคดวงเราคลาดไปดวงเราพ้นไปแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่มันเกิดขึ้นแปลว่านั่นน่ะเป็นอะไรที่มันแบบต้องเป็นของเราจริงๆเป็นชีวิตของเราจริงๆเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกนะคะทุกอย่างเกิดขึ้นแล้วมันดีเสมอมันจะทำให้เราเติบโตขึ้นไม่ว่าจะทางความคิดความรู้สึกหรืออะไรก็ตามถึงเวลาแล้วที่เราต้องเติบโตไปเราก็ต้องไปขอให้เชื่อในพลังของตัวเองขอให้เชื่อในความสามารถของตัวเองแล้วก็ทำทุกอย่างให้มันสมดุลทำทุกอย่างให้มันพอดีนะคะอย่าเศร้าจนเกินไปอย่าดีใจจนเกินไปนะคะหรือว่าอย่าหลงจนเกินไปอย่าท้อจนเกินไปอะไรอย่างเงี้ยทุกอย่างให้มันพอดีนะคะทุกอย่างที่เข้ามาเนี่ยขอให้รู้ว่ามันบางอย่างเราเลี่ยงไม่ได้เนาะเขากำหนดมาแล้วเราก็ต้องรับไปนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอยู่กับสตินะคะอยู่กับสติ ทีนี้มาถึง คนคุยนะคะ คนคุยขอดูหน่อยคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนชาวราศีตุลลัคนาตุลขอดูหน่อยค่ะคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเป็นยังไงบ้างคะช่วงนี้ชาวราศีตุล มีโอกาสที่คุณจะได้เจอคนคุยใหม่ๆมีโอกาสที่จะมีตัวเลือกอื่นๆเข้ามาในชีวิตและเขาอาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าเรานะคะคนที่คุณคุยอยู่ตอนนี้นะคะ ไม่ได้หายไปไหนนะแต่หมายถึงว่าเดี๋ยวจะมีคนใหม่เข้ามาอีกนะคะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าหรือลักษณะของเขาจะเหมือนเด็ก ถึงเขาจะอายุแค่ไหนก็ตามเขาขี้เล่นเขาอาจจะเหมือนเด็กเล็กอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเด็กเหมือนมีความสดใสอะไรอย่างนั้นน่ะนะคะหรือหน้าเด็กกว่าอายุอะไรอย่างเงี้ยก็ได้เหมือนกันนะคะ ขอดูหน่อยว่าแล้วคนคนนี้เข้ามาแล้วจะเป็นยังไง เขาจะทำให้คุณรู้สึกผิด ว่าแบบเฮ้ยแต่เราคุยกับคนนั้นอยู่นะอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบพอคนนี้เข้ามาแล้วมันจะยังไงดีมันจะคุยมันควรจะยังไงดีคือเหมือนกับว่า คนคนนี้เขาเข้ามาทำให้คุณหายเหงา ในขณะที่คนเก่าอ่ะเขาอาจจะมีบางเวลาที่เขาหายไปหรือเขาอาจจะมีบางอย่างที่เขาอาจจะแบบ ตอบโจทย์เราไม่ได้ทั้งหมดหรือมาเจอเราไม่ได้ตลอดหรืออะไรอย่างนั้นแล้วพอมีคนนี้เข้ามาเขาทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่เหงาอะไรอย่างเงี้ยเราแบบ เรารู้สึกแฮปปี้ในใจหนึ่งมันก็จะรู้สึกผิดไปด้วยว่าเอ้ยแล้วคนคุยเก่าของเราล่ะจะยังไงอะไรแบบนี้ค่ะแปลว่าคนคนนี้เป็นคนที่เข้ามาแล้วทำให้คุณถูกใจคุณพอสมควรนะ แล้วมันจะเป็นยังไงต่อ สุดท้ายแล้วคุณจะเป็นคนเลือกค่ะ ขอให้เลือกความสุขของตัวเองนะ ในสถานะที่ยังไม่ชัดเจนแบบเนี้ยนะคะ ยังไม่มีใครเป็นเจ้าของใคร ไพ่บอกว่าขอให้คุณเลือกในสิ่งที่จะทำให้คุณมีความสุขที่สุดนะคะ ขอให้คุณเลือกในสิ่งที่คุณคิดว่าคุณพอใจที่สุดนะคะ ขอให้คุณรู้ว่าณเวลาเนี้ยนะคะ ความสุขของคุณน่ะมันมาเป็นอันดับหนึ่งเนาะ มันไม่ใช่ความสุขของใคร เพราะว่ามันยังไม่มีสถานะอะค่ะ มันยังไม่มี มันยังเป็นแค่คนคุยอยู่เลยอะไม่ว่าจะคนเก่าหรือคนใหม่อะก็ยังเป็นแค่คนคุยทั้งคู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุยแล้วแฮปปี้คุยต่อ ถ้าคุยแล้วไม่แฮปปี้ก็แค่หายกันไปก็แค่นั้นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ายังไม่มีการพัฒนาขึ้นไป หรือถ้าคุณรู้สึกว่ามันยังไม่ชัดเจนเลย ไม่ว่าจะกับใครก็ตาม คุณมีสิทธิ์ที่จะเลือกและไพ่บอกว่าคุณอะจะเป็นคนเลือกสุดท้ายแล้วอะคุณจะเป็นคนเลือกเองนะคะ คุณไม่ได้เป็นตัวเลือกเขานะ คุณน่ะกำลังจะเป็นคนเลือกนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยชาวราศีตุลคนคุยคนไม่ชัดเจนเนาะแอนมองว่ามันเป็นสิทธิ์ที่ เราจะมองหาสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเองนะคะ ถ้าคุณแต่งงานแล้วอันนี้คือเรื่องผิดแน่นอน ถ้าคุณมีคู่แล้วตกลงอยู่กับใครแล้วมันเป็นเรื่องผิดแน่นอน แต่ว่าถ้าณเวลาเนี้ยนะคะ มันเป็นแค่คนคุยนะคะ เขาไม่ได้ให้สถานะเราหรือ เขายังไม่ได้พร้อมที่จะเปิดตัวหรือชัดเจนกับเราจริงๆนะคะ แล้วถ้าเขาทำให้เรารู้สึกแย่อยู่บ่อยๆนะคะ มันไม่แปลกนะที่เราจะพาตัวเองออกจากความทุกข์เนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีอะนะคะคำอวยพรมันอาจจะมาในรูปแบบของอะไรที่เราคิดไม่ถึงก็ได้นะคะ หลายๆครั้งคุณอาจจะรู้สึกว่าขอให้ได้เจอคนที่เป็นของเราจริงๆสักทีอย่างเงี้ย แต่ว่าพอถึงเวลาจริงๆแล้วเขาอาจจะมาในรูปแบบที่คุณไม่คาดคิดนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากจะให้ อย่ายึดติด อยู่กับความคิดของตัวเองมากเกินไปว่ามันจะต้องเป็นอย่างนั้น มันจะต้องเป็นอย่างนี้ ขอให้คุณมั่นใจว่า ยอมรับว่าโอเคนะ เวลาเนี้ยยอมรับว่าเราเป็นแค่คนคุยนะคะ อย่าไปผูกติดตัวเองกับใครคนใดคนหนึ่งจนเกินไป เพราะว่ายังไม่ใช่แฟนเราทั้งคู่ เลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเอง อยู่กับความจริงนะคะ อย่าไปอยู่กับความฝันว่าเราอย่างนั้นอย่างนี้ เราคาดหวังเขาจะเป็นอย่างนั้นในสักวัน เขาจะเป็นอย่างนี้ในสักวัน บางทีเรารู้อยู่แล้วว่ามันได้หรือไม่ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยอยู่กับความจริงนะคะ มาถึง คนมีคู่ค่ะ ขอดูหน่อย คนมีคู่ชาวราศีตุลลัคนาตุล ชาวราศีตุลลัคนาตุลเป็นยังไงบ้าง คนมีคู่ ขอดูหน่อยนะ มีอะไรให้พูดคุยกัน สงสัยอะไรให้ถามอย่างเงียบนะคะ เพราะว่าช่วงเวลาแบบนี้มันเป็นช่วงเวลาที่ ต่างคนน่ะ ต่างมีข้อสงสัยในใจ หรือต่าง คือ สมมุติ คุณก็สงสัยว่าเขาจะมีคนอื่น เขาก็สงสัยว่าคุณจะมีคนอื่น ต่างฝ่ายต่างสงสัยกันไป สงสัยกันมาแบบนี้ค่ะ เอ๊ะ ทำไมถึงไม่ค่อยรับสายช่วงนี้ เอ๊ะ ทำไมถึงไปต่างจังหวัดบ่อยๆ เอ๊ะ ทำไมถึงง่วงนอนตลอด ทำไมสายไม่ค่อยว่าง ทำไมโทรไปไม่ค่อยรับ อ่านแล้วไม่ค่อยตอบอะไรแบบเนี้ย ให้คุยเลย ไพ่บอกว่าให้พูดตรงๆ อย่าเงียบ อย่าคิดไปเอง บางทีเนี่ยเขาอาจจะแค่ยุ่ง เขาอาจจะแค่มีเรื่องเครียด เขาอาจจะกำลังจัดการปัญหาอะไรบางอย่างอยู่ เราก็เช่นกันนะคะ บางทีเขาโทรมา เรายุ่งอยู่ เราก็แบบตัดสายตัดสายอย่างเงี้ยนะคะ บางทีอาจจะต้องหาเวลาสัก1วินาที 2วินาที พิมพ์บอกเขาว่ายุ่งอยู่นะ แบบเนี้ยนะคะ เดี๋ยวโทรกลับ หรือเดี๋ยวติดต่อกลับ หรืออะไรแบบนี้ มันจะต้องมีวิธีที่คุยกันให้อีกฝ่ายสบายใจให้ได้นะคะ เพราะฉะนั้นคุณสองคนต้องมาคุยกันนะคะ ต้องมาคุยกันด้วยเหตุผลนะ 1ดาบนะคะ ต้องมาคุยกันด้วยเหตุผล ขอดูความรู้สึกที่เขามีต่อเราหน่อยณเวลานี้แน่นอนแหละ เขาก็รู้สึกว่าเราแบบ ห่างเหิน <laughs> เขาก็รู้สึกว่าคุณห่างเหิน คุณก็จะเก็บตัว อาจจะหมายถึงว่าเวลาคุณกลับมา คุณก็เข้าไปในห้อง แล้วก็ไม่ค่อยปฏิสัมพันธ์กับเขา หรือปลีกตัวออกมา หรือถ้าไพ่สลับกันนะ เป็น vice versa นี่คือความรู้สึกของคุณ รู้สึกว่าอีกฝ่ายห่างเหิน อีกฝ่ายเก็บตัว อีกฝ่ายแบบปิดตัว อีกฝ่ายนึงไม่ค่อยพูด มีอะไรหรือเปล่า นะคะ แบบมีอะไรปิดบังอยู่หรือเปล่า แล้วมันทำให้ความรู้สึกเนี้ยมันทำให้รู้สึกว่าเกิดความคลางแคลงใจ เกิดความไม่มั่นใจ เกิดความไม่แน่ใจ เกิดความเศร้าเสียใจ คิดทบทวนอยู่ไปมาแล้วทำร้ายตัวเอง เอาดาบมาปักตัวเองอยู่อย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นนะคะ คู่เนี้ย มีอะไรก็ให้คุยกันนะคะ มีอะไรจะต้องพูดคุยกัน ปัญหาเนี่ยนะคะ เมื่อคุยแล้วเนี่ยไพ่บอกว่ามันปลดล็อกเลยอะจากที่แบบเหนื่อยยากหรือว่าทุกข์ทนกันมาแบกความรู้สึกกันมานะคะ judgment คือแบบขอให้เริ่มแก้ปัญหาด้วยการกระทำไม่ใช่ด้วยความคิดอย่างเดียวนะคะ แล้วทุกอย่างเนี่ยมันจะค่อยๆคลี่คลายไป ความอึมครึม ความไม่แน่นอน ความไม่ชัดเจนทั้งหลายเนี่ยมันจะหายไป เพราะฉะนั้นการพูดคุยนะคะ พูดคุยกันดีที่สุดสำหรับคู่นี้ของชาวราศีตุลนะคะ อย่าคิดไปเอง อย่าเงียบนะคะ อย่าเอาความเงียบมาทำร้ายกันนะคะ คนเราเนี่ยนะคะ ความรักเนี่ยมันเริ่มต้นใหม่ได้เสมอ มันทำให้สดชื่นอยู่ตลอดเวลาได้ มันทำให้รู้สึกเหมือนกับว่าเราเพิ่งรักกันน่ะ นึกได้ไหมวันที่เราเพิ่งรักกัน เราเพิ่งวันสมัยเราที่รักกันใหม่ๆอะค่ะ เราจะแบบ แคร์เขาทุกอย่างเล็กๆน้อยๆเราแบบพยายามที่จะเอาใจใส่พยายามที่จะทำให้เขารู้สึกดีแต่ทำไมวันนี้มันมีสัญญาณบางอย่างหรือเปล่าที่ทำให้คุณรู้สึกว่าเฮ้ยหลงลืมอะไรกันไปหรือเปล่านะคะลืมนึกถึงใจเขาใจเราไปหรือเปล่าหรือลืม take care หัวใจกันและกันไปหรือเปล่าเพราะฉะนั้นนี่คือสัญญาณการเริ่มต้นนะอย่าปล่อยให้มันเลวร้ายไปมากกว่านี้นะคะโอเคครบแล้วทั้ง3สถานะชาวตุลเดี๋ยวเรากลับเข้ากันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ